สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าก็คือเป็นอุปกรณ์กรรไกรผ่าตัดใหญ่เลยนะครับ ชุดผ่าตัดใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็คือรวมครบเซตเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะมีอะไรบ้าง อ้าวชิ้นแรกเป็นแบบนี้นะครับ ก็คืออะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย Metzenbaum นะครับ14เส้นเอาวางเลยครับ แล้วก็ยื่นแบบนี้ อันนี้ก็คือด้ามมีดเนี่ยวางเห็นกล่องโอเค อันนี้ก็คือ tele clamp ครับ แล้วก็ forceps แบบยาวเลยนะครับ โอเค แล้วก็ forceps tissue forceps เหมือนกัน นี่ อันนี้ก็คือคลายนะครับ แล้วก็อะไรคลายเหมือนกัน 5.5 แต่ไซส์จะต่างกันนี่ด้ามทองเลยนะครับ ก็คือ needle holder โอเค
แบบยาว
นี่ก็คือ needle holder ด้ามขาวนะครับ แล้วก็นี่ก็คือ
Pfizer suction
Tweezer เขาเรียก tweezer suction โอเค แล้วก็
Good Turner
good tonsil โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือด้ามทองอีกแล้ว tonsil อันนี้คือ operating นะครับ 14 เซนนะครับ
แบบแหลม
นี่ก็คือ operating เหมือนกันปลายโค้ง
แบบโค้ง
นี่ก็คือ Metzenbaum โอเค นี่ก็คือ Steven นะครับ นี่ก็คือ Iris ครับผม นี่ก็คือ Iris ครับ อาจจะต่างกันที่ตรงกับโค้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ไฮไลท์สำคัญก็คือ Army ครับ Retractor แล้วก็อันนี้ก็คือ
Retractor
Retractor ครับ อันนี้ก็คือ Twelve clamp นี่ twelve clamp เหมือนกัน ตอนนี้ไฮไลท์อีกเหมือนกันก็คือ long black ใช่ไหมอันนี้ hook อันนี้ก็คือ chain retractor ป่ะใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ forceps Adson บาวนี่คือด้ามมีดครับ Adson ครับนี่ก็คือชุดเป็นถ้วย นี่เขาเรียกอะไรมีถาดหลุมแล้วก็ถ้วยไอโอดีนสองขนาดนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสั่งซื้อกับร้านเราได้นะครับ The Best อุปกรณ์การแพทย์นะคะซึ่งร้านของเราอยู่ตรงศิริราชนะครับลูกค้าสนใจก็สามารถมาดูสินค้าก่อนได้ก่อนที่ทำการสั่งซื้อยังไงคุณลูกค้าอย่าลืมทักแชทหาเรานะครับแชทของเราก็คือจะปักลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างของ YouTube นะครับหรือจะมี QR code ที่อยู่ด้านข้างถ้าเกิดสนใจก็สามารถทักแชทหาเราเราไม่สามารถตอบแชทใต้ YouTube ได้นะครับเพราะว่า YouTube เรามีเยอะมากบางทีตอบไปก็ข้อมูลไม่ครบนะครับเวลาแอดมินตอบอะไรอย่างนี้รบกวนทักไลน์ดีกว่านะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วเราจะมารีวิวกันใหม่นะคะยังไงกันบ้างคะหากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะคะแอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะคะตอบไวมากเลยหรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะคะหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-658-1187 หรือ 089-4799822 นะคะร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะคะสนใจมาดูสินค้าได้เลยอย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะคะร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ